Om Shanti วันนี้วันที่หกเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่จะให้บาปของลูกในชาตินี้เบาขึ้นจงบอกความจริงกับพ่อแล้วจบสิ้นบาปในอดีตชาติของลูกด้วยไฟของโยคะ คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือความห่วงใยเดียวที่ลูกๆนั้นควรจะมีเพื่อที่จะมาเป็นผู้ช่วยของพระเจ้าได้ คำตอบลูกลูกจะต้องอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำและแน่นอนจงกลับมาบริสุทธิ์ ลูกลูกควรจะมีความห่วงใยที่จะกลับมาบริสุทธิ์ นี่คือวิชาหลัก ลูกลูกผู้ที่จะกลับมาบริสุทธิ์นั้นจะมาเป็นคนผู้ที่สามารถมาเป็นผู้ช่วยของพ่อได้ อะไรล่ะที่พ่อจะสามารถทำคนเดียวได้ นี่แหละทำไมลูกลูก ลูกจะต้องทำให้โลกบริสุทธิ์และก็สร้างอาณาจักรที่บริสุทธิ์ด้วยพลังโยคะของลูกเองโดยการทำตามสีหมัด อันดับแรกจงทำตัวลูกเองให้บริสุทธิ์ก่อน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกให้ฟังเมอรีแล้วถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆเช่นเดียวกับการศึกษาให้สอนคนอื่นๆด้วยจงมาเป็นผู้ให้คุณประโยชน์เข็มกลัดของลูกนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่อย่างเป็นผู้ส่งสารของลูกดังนั้นให้สวมใส่เข็มกลัดของลูกจุดที่สองเพื่อที่จะก่อตั้งความสงบในโลกให้อยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำดังเช่นที่สายตาของพ่อนั้นไม่มีขีดจำกัดแล้วท่านก็ให้กระแส ที่จะทำให้โลกทั้งหมดบริสุทธิ์ดังนั้นจงทำตามพ่อและจงมาเป็นผู้ช่วยของท่านเช่นกัน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นอิสระจากบ่วงพันธะของการกระทำต่างๆและมีประสบการณ์ของสภาพธรรมอาทิตย์โดยการมีความสมดุลของกรรมและก็โยคะ เมื่อลูกนั้นมีความสมดุลของกรรมและโยคะต่อมาลูกก็จะมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จได้โดยอัตโนมัติในทุกการกระทำดวงญาณคามาโยคีจะไม่เคยติดกับอยู่ในบ่วงพันธกรรมใดๆบางคนผู้ที่เป็นอิสระจากบ่วงพันธกรรมต่างๆเรียกว่าคามาทิต คำอาทิตย์ไม่ได้หมายความว่าลูกนั้นจะขึ้นไปอยู่เหนือการกระทำ ลูกลูกจะต้องไม่ละวางจากการกระทำแต่จงละวางจากการติดกับอยู่ในบ่วงของการกระทำต่างๆ คามาโยคีดวงวิญญาณคามาโยคีเช่นนั้นจะทำการกระทำของดวงญาณอื่นๆให้สูงส่งได้ด้วยการกระทำของเขาเอง สำหรับดวงญาณเช่นนั้นทุกการกระทำนั้นจะอยู่อย่างสนุกสนานเขานั้นจะไม่มีประสบการณ์กับสิ่งใดๆว่ายากลำบาก คติพจน์ในวันนี้ความรักของพระเจ้านั้น เป็นนาฬิกาปลุกที่จะปลุกลูกในอมฤตเวลา ความรักของพระเจ้าเป็นนาฬิกาปลุกที่จะปลุกลูกขึ้นมาในอมฤตเวลาอัจฉะ โอมชานติ